สบายดีสวัสดี Welcome to Dirk Channel I'm here at the สีสวังวัฒนาะ Garden at บ้านสี่เมืองเวียงจันทร์ Laos สีสวังวัฒนะ is uh, the king of Laos before 75 I hope everybody or the most people we know the history นะก็นี้ครับเจ้าเองเนาะก็ได้มาอยู่ที่ส่วนสาธารณะเอ่อของเจ้าอ่าผู้ปั้นของเจ้าสีสว่างวัฒนาเนาะสิเป็นเจ้าชีวิตอ่าของประเทศลาวก่อนสิมีการปลดปล่อยเนาะลางไปฮั่นก็แม่นวัดสีเมืองเ ที่ข้าพเจ้าได้ทำได้ทำคลิปเป็นเรียบร้อยแล้วในคลิปก่อนเนาะท่านสามารถติดตามได้แล้ในคลิปนั่นจึงรวมด้วยอหอหลักเมืองเมืองวิงจนทรเนาะซึ่งเป,เป็นสร้างขึ้นใหม่กระบอกพอชเชิดผีแต่ว่าหอักเมืองหันมนอยู่ขึ้นกับบ้านพี่วัดแต่วัดสีเมืองกับสถานที่ตัวนี้เนาะหรือว่า เจ้าศรีสวัสดนาส่วนเจ้าศรีสวัสดนานี่มันขึ้นกับวัดศรีเมืองพอคลิปตะกรอนก็ขอโทษขอภัยที่ว่าข้าพเจ้าว่าบังทีว่าวัดศรีเมืองก็ขึ้นน้ำบ้านพิวัติ็อมันใกล้กับหอหลักเมืองเนาะจริงๆแล้วก็ขึ้นน้ำบ้านศรีเมืองเนาะส่วนนี้ก็นับเป็นที่ว่าประเทศเราให้คนมาพักซาเนาะมาย้อนอารมณ์ ก็อยู่ในกลางเมืองอยู่ระหว่างวงเวียนอ,อยู่บ้านสีเมืองแล้วขึ้นไปถึงนั้นจากอีกช่วงหน่อยหนึ่งเนาะหลังจากบ้านพิวัติแล้วบ้านสีเมืองแล้วก็ไปเป็นบ้านอ่า บึงกขึ้นย้องเนาะบ้านทัดขาวาแล้วก็ลักษีจะต่อไปฮอดจินเมโมนเมโมกับจินเนโมกับชิมีทางแยบต่อ,อไปทั้งปั้นห้อมสีฐานแล้วก็ทั้งนึงกับแยบทั้งลักแปดเนาะอันนี้ก็เป็นวงเียนสามแงบอยู่บ้านสีเมืัง ตลาดนี้อยู่ประเทศลาวเขาจะมีวง,งเวียนหลายเจาลาแขวงเจาลาเมืองเนาะกะ็ป้ายทีนี้เป็นเห็นนั่นใหมเนมานะเป็นส่วนสาธารณะสีเมืองนะรุปธรรมถึงการบริตรักษาโดยบริษัทนิจิปสั่งนิจิปเสงจำกัดนิจิปเสงงก้เอดี แต่ตัวนั้นก็ชิแมนญี่ปุ่นสวยสร้างให้เนะาะญี่ปุ่นชวงสวยสร้ยสร้างให้โครงการก็สร้างทางเบอร์หนึ่งนครหลวงวิจฉัน,นขับชาวอานอานมาติตจิและก็โดยการช่วยเหลืออ่า มาช่าวยเหลือช่วยเหลือละละากมหมายเนาะจากรัฐบาลและประเุนญี่ปุ่นเพื่อเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งมิตรภาพและการมมือระหว่างญี่ปุ่นและสปปลล่าว uh, The project for the improvement improvement of the v i n c e n Number One Road plan a t from the government and the people of Japan as a token of f r t i e n s h i p and cooperation between Japan and Lao people's uh, democratic republic uh, 2007ค uh, รับเป็นโครงการก่อสร้างทางเบิ uh, ่งนึงนครลิวิงแกนเนาะอ่าระหว่างระกับคุณเนาะแม่นการซอยเสียละเอ่อซอยเหลือละละเนาะโดยบ่มีอ่าการใช้นี่เ คือเจ้าว่านี่ก็บแม่นขึ้นไปหันกันแม่นเป็นขึ้ยองเนาะกับพวกไก่ข้า,า,าท่านอาชีอาศัยอยู่เวียงจันทร์แล้วเคยผนตั้งแขวงบอกเลยว่าตามเพจทีท่ได้บันลิปนี้แหละอาชีพหูดีเนาะตามข่าวเจ้าบรรยายเ,าเป็นเปิงขึ้ยองแล้วเรียกขวัวก็จะไปทั้งผู้ปั้นเจ้าล้วงแก้มของเนาะน่าเจ้าข่าวเจ้าจะไป ทำวิดีโอที่นั่นแล้วก็ไปเบื้องซ้ายจะเป็นเบื้องขยองเนาะแล้วต่อไปจะเป็นทับขาวรักสีคือได้วาลได้วาอีกเนาะแล้วก็เป็นจินเนโม่บันหอมสี่พันรักแปดทะเดือกเนาะทันี้ก็น็นการสัญจรมาตรแต่ตัวเมือง ภาพภาพเจ้ากระบ,บอแน่คือเป็นเส้นทางเจ้าหนุคือเ่าเนะาะออกมาจากาสีไข่เดินบินเนาะกันว่งางามเลยเสร็จเดียวอันนี้เป็นทางทางทางเดียวบนมีขึ้นมีลงเนาะ,ะมีทางเดียวนี่มันกลางสัญจรว้าววิวตัวนี้นงามดีเนาะในส่วนสาธารณสิทธิง น,นีก็ทางเส้นเดียวาทางกลับเนาะตละจากาจินิโมพุลามานา่ะก็จะขึ้นไปขึ้นไปหาทั้งถนนสามเชนไทยไปตามแถวหอคำเนาะไปหอคำเลี่ยบไปตลาดเศร้าก็ได้ไปหอคำแล้วก็เลี้ยวมึงขวา้วก็ไปตลาดเศร้าแล้วก็ไปซื้อเลยกก็ไปทั้งอนุสาวรีย์เนาะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไป ตามถนนสายสุนทยเนาะกหวังว่าคนทานเข,ขาจะเข้าใจเนาะครับเจ้าอธิบายเกจ์เชนเดอร์ผู้ใดได้เบินงคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์ให้หความเห็นกดแชร์แล้วก็กดติดตามเพิในใน่มด้วยกดกระดิ่งให้น,น้ำเล่นเนาะก็ขอบใจล่วงหน้าฮวยเวอร์วัชชิ่งดิสโวลิวโปรด ไลค์แชร์คอมเมนต์ s มัครเปิดเบลล์ please thanks in advance นี่น้ำมุกน้ำมันเนาะก็สะดวกสบายเลยน้ำมุกน้ำมันนี่เนาะนี่น้ำมันเมื่อนี้ก็มีแต่รีนึง18,000กิบแต่ข้าพเจ้ามาตกอยู่นครมิ้งจันนี่ระยะนั้นก็เป็นน้ำมันนี่ก็3,000กิบเนาะ นี่ก็ลง2,000กีบแล้วเนาะเงินนี้ก็อัตตาอยู่ร้อยดอลลาร์ที่มีหน,นึ่งล้านแปดแสนสามพันกีบเนาะในมือนี้อัตตามือน,นี้เนาะวันทีสุดเย็ดเดือนเก้า 2, ส,สองพันสองสองเนาะีนี่ก็เป็นยาำเลือดก,การเทื่อนเนาะ ประมาณสามมงกวุฎของที่สิบเจ็ดเดือนเก้าอสองพันสิบสองเนาะและอากาศนี่อากาศคุมค้มๆหนึ่งแคอนฝนจุตกแต่ว่าเป็นวันที่สิบแปดหรือมืออื่นดีเนาะเป็นวันพายุเชี่ยว พาก,กัละมารระวังไว้ชึ้ววันเตรียมตัวเนาะเตียมตัวเมียนบฉะนั้นล่ะครับเจ้าก็ขอ,อคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เนาะก็พบกันใหม่ค, Next คลิปหน้านะโอเค I อวิ l say s e ่ y o นิ e x t คลิป thanks for watching โอเคบ๊ายบาย